หน้าไพ่วิธีดูแรนดอมนี้ก่อนอื่น คุณจะต้องมีเจ้าของหัวใจมีคนในใจสะก่อนนะคะเด้อแล้วก็นึกถึงหน้าเขานะ ว่าเพิ่นสิอยากไปต่อกับคุณบอในความสัมพันธ์นี้นะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนึกถึงหน้าเขาแล้วมาฟังคำตอบไปพร้อมกันจ้าอืมใบแรกนะคะ เป็นราชินีไม้เท้า ว้าว ใบที่สองนะคะโอ้บางคนเนี่ยไปขอพรเลยไหว้พระขอพรขอเจ้าขอเทพนะคะ เอาทำแม่ จริงใจทำแม่ <laughs> ร้อยยังอยู่อ่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่สูงมากนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาขอขยายตัวนี้หน่อย ว้าวนะคะ ขอขยายไพ่เรื่องของการขอพรนะคะ บอกเลยว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณคนนั้นนะเขาอยากที่จะไปต่อแน่นอนในความสัมพันธ์ จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงขยับสถานะในเร็วๆนี้นะคะ ในเร็วๆนี้บางคนเนี่ยครับไปแบบขอพรไปขอความรักที่ไหนมาไม่รู้ละพรของคุณเริ่มได้ผลแล้วนะคะ <laughs> นะบอกเลยเป็น The Sun เด้อพี่น้องคนในใจของคุณเนี่ยอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ และอยากทำให้มันชัดเจน และอยากทำให้มันดีอะถ้าใครหาคำตอบนี้อยู่นะคะ ลองฟังนะคะ แล้วก็ไปใช้วิจารณญาณเอาเองเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอแน่ สนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอจ้า